ครับ
อ่า
แบ็กกลับมาแล้วนะครับ
อ่าต่อต่อ
พวกเออ
<laughs> แล้วพี่จะไปว่าเขาทำไมวะโอเคนะครับทุกคนหลังจากห่างหายจาก Freefire แบบว่าเป็นเวลาที่เนิ่นนานนะครับน่าจะสามปีวะพี่สามปีได้เนาะ
สามปีใช่ใช่ใช่เอาเอาพูดพูดต่อแล้วหันกล้องเลยพี่แทน
อ่า อ่าอ่าอ่าต่ออ่าอ่าไหนไหนไหนอ่าอ่าอ่าโอเคโอเคแล้วพี่จะอยู่เฉยๆดิ
เฮ้ย
<laughs> ผมจะหันให้พี่เนี่ยอ่ะอ่ะพี่จะพูดอะไรปะ พูดดิ
พูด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 
พูดดิไม่พี่จะพูดพูดดิ
พูด
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนในฟรีสไตล์นะครับทุกคนราชาโซฟรีสไตล์กลับมาเลี้ยวเฮ้ยพี่ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปเอาระเบิดแฟลชก่อนนะครับข้างในนู่นเลยเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมเป็นเป็นตอนกลางคืนนะครับถ้าผมปรับภาพไปตอนเช้าก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันมืดนะเดี๋ยวขอปรับเวลาก่อนเด้อแป๊บนึงโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เอานี่มาแล้วเนี่ยแต่ว่ามันมีไอ้คนเนี้ยมันไปกับพวกผมนะครับแล้วมันก็มีระเบิด
ว้าว
<laughs> ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเดียวนะแต่ว่าคนอื่นจะไม่เห็นนะครับทุกคนโอเคตอนนี้พี่วินเอามาแล้วใช่ไหมพี่พี่ลองป่าสิหืม
มึงบิวเหรอ
บิวเหรอ
อะ
ไอไหนไอไหน
หรือจะเอาหรือจะเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เอออยากขาวไหมฮะน้องน้องอยากหน้าขาวหรือเปล่าซึ่งนะครับบอกเลยว่าในนี้มันแบบว่ามาทำให้หน้าขาวได้นะครับทุกคนพี่พี่ลองดิ
เอาโชว์ ไม่เขาบอกไม่
เอ้ยเขาบอกไม่อะพี่พี่เอาดิพี่
ไม่งั้นเอาไป
ไม่เหรอ
เอาไป
เฮ้ยปิ้ว
เอาไป
เอ้าไม่ได้ละน้องนี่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 
พี่ตั้งบิ๊กไม่ได้แบ็ค
ปิ้วเอ้ยพี่หน้าขาวพี่หน้าขาวผมผมอ่ะหน้าขาวพี่ มาดูนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะหัวร้อนหรือเปล่าเอ้ยหน้าขาวหน้าขาวครับหน้าขาวหนาวฮะ
เนี่ย
หนาว what อะไรคือหนาว
เขาหน้าขาวกันมึงเป็น
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเอาดิพิมพ์
หนาวเชี่ยเลย เอาปะเอามา
ร้อนจะตายเอ้าสนใจหน่อยเฮ้ยสนใจอันนี้หน่อย เอ้า
ไอ้นั่นโดนเต็มเลยแบ็คนี่นี่
ไอ้ไหนนี่เฮ้ยพี่พี่พี่เอามาอีกดิพี่เอามาอีก
นี่โดนเต็มเลย นี่ ได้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 
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาห้องใหม่แล้วซึ่งห้องเมื่อกี้มันไม่มีคนนะครับคนมาน้อยมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะมาอันนี้นะดีจ้าแบบคุยคุยก่อนนะดีจ้า เฮ้
คุยรอคุยรอ
ดีจ้า ตื้อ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  เฮ้ยมีสาวให้หัวใจแล้วก็ต้องให้คืนนี่นี่เดี๋ยวเองได้หน้าขาวอีกสักแป๊บนึงอีกสักแป๊บนึงโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เอาระเบิดแฟลชมาแล้วซึ่งพี่วินแกก็กำลังจะไปเอามาให้ผมนะครับตอนนี้โอเคน้องสาวสวัสดีจ้า อยากหน้าขาวไหมเอออยากขาวไหมนี่อยากขาวไหม <laughs> บอกเลยนะครับว่าหน้าขาวเออใช้ครีมมันคือฟี
ใช้ครีมอะไรอยู่ ใช้ครีมอะไรอยู่อ่าครีมตัวเดิมไม่ดีน้องของพี่ดีกว่า
เอ้ยอยู่เฉยๆไปไหนน้องมานี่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 เขาบอกว่าทำไมเหรอเฮ้ยเราชอบนายพี่พี่เป็นคนจีบกันพี่ เป็นคนจีบกัน
นี่นี่
เฮ้ยเป็นคนจีบกัน
มึง มึงโยนมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยผมผมเปลี่ยนเป้าหมายทุกคนผมเปลี่ยนเป้าหมาย นี่ไงขาวแบบนี้ไงล่ะตูม
หาคนหยิบกัน
วิ่ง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 
มึงมึงหนีมึงรีบหนีเลยมันจะได้ไม่รู้ว่าใครโยน
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ
รีบรีบออกมารีบออกมาแล้ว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 ค่อยค่อยให้มันจีบใหม่แล้วมันก็ค่อยไปอีกที
เคโอเค เฮ้ยมันมาจีบกันไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยพี่เฮ้ยทุกคนเขาจีบกันอยู่ตอนนี้เฮ้ยรักแท้ว่ะ เฮ้ยรักแท้อุ้ยเรามีแฟนแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยสนใจแฟนเลยเฮ้ย เฮ้ยใครถาม เฮ้ยสนใจแฟนเลยเพื่อนเอ้า
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่เอาแฟดไปพี่เอาแฟดไป
มันไม่สนใจแฟนผมพี่มันไม่สนใจแฟนผม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันต้องโดนอีกมันต้องโดนอีก
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนตอนนี้เขากำลังรักกันอยู่นะครับเฮ้ยเขากำลังจีบกันอยู่
พี่กำลังไป
เฮ้ยเอาเรื่องตอนนี้ผมรอพี่ชายออกมานะครับเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีพี่ชายเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย เศร้าไอ้นั่นเศร้าอู้ยืนเศร้าเร็วพี่เป็นคนอกหักเป็นคนอกหักพี่ดูหน้าข้างล่างอ่ะพี่ดูนู่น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 
ไหน ไหนวะ เอาอกหักเอาไป
อกหักเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเออเออปิ้ว เอ้าพี่พี่พี่ผู้หญิงสองคนนี้ได้ปะพี่ลูกสุดท้าย
ได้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 
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่
เดี๋ยวเราเรานิ่งนิ่งก่อนมันมัน
อ่านิ่ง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 เออ เออไม่กระทบกระเทือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่กับแฟดอันนี้
ยังไง ยังไง
เอ้า เฮ้ย ตื่นเต้นหน่อยแบบตื่นเต้นหน่อยอะไรเงี้ยแบบแบบเอ้ยเอาแฟดมาได้ยังไงวะอะไรเงี้ยมีมีหรือเปล่า เอ้า
เออเดี๋ยวด่าหน่อยก็ได้
เฮ้ย อ่ะได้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 เร็ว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 อ้าวสรุปห้องนี้นะครับทุกคนไม่มีใครว่าร้ายเราเลย
อ้าว
<laughs> พี่ชายเราเราเฟลปะเนี่ยตอนนี้
ไม่มีใครสนใจอะไรเลย เฮ้ยมันบอกออกกัน แบ็คมันจะออกกันแล้ว
ฮะ มันบอกออกกันเหรอ
มันบอกออกกัน
พี่จัดเลยพี่จัดเลยไม่ให้มันออกพี่ไม่ให้มันออกเออพอพอพอกันพี่ใจเย็นๆพอมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี ไม่เคยเห็นอะดีไม่เคยเห็นระเบิดแฟลชละดี
จัดไปสามดอกอะไอตัวเนี้ย
เฮ้ยสามดอกไอ้นี่มัน
เนี่ยจัดไปสามดอกอะเนี่ย
โยนหาพ่อ โยนหาพ่อ
โดนด่าแล้ว
เฮ้ย
กูบอกแล้วอย่าท้อกูบอกแล้วอย่าท้อ
เฮ้ย
เอาอีกไปอีกไปอีก
เฮ้ยเอาพี่พี่เอาพี่มามาทุกคนเดี๋ยวผมจะพี่พี่ไปเอามานะครับ ร้อน
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่อง
ไม่ได้ตั้งใจทำ
เฮ้ย ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจทำเราไม่ได้ตั้งใจอยู่เลยเมื่อกี้แค่เราเจตนาเจตนาแบบเยอะด้วย ตอนนี้นะครับทุกคนพี่วินแกก็เอามาได้เลยนะครับไอ้ระเบิดแฟลชอะเรามาดูนะครับว่าเขาจะด่าเราอีกหรือเปล่า <laughs> พี่ผมว่าต้องด่าแน่ๆเลยว่ะเอาดิพี่ เอาเลยพี่
รอก่อนรอก่อนมันจ้องพี่อยู่มันจ้องพี่อยู่
อืม <laughs> มันต้องอยู่มันต้องอยู่มันต้องอยู่
ใครด่าใครด่าต้องบอกถามก่อนใครด่า
นี่ผู้หญิงขาวผู้หญิงเสื้อขาวผู้หญิงเสื้อขาวพี่
มึงมึงมึงคุยกับเขามึงคุยกับเขาให้เขาจะให้เขาพิมพ์อ่ะให้เขาพิมพ์อ่ะ
อืม อ๋อ
เออให้เขาพิมพ์จังหวะพิมพ์มันอ่ะมันจะวิ่งหนีไม่ทัน
เออ ถือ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 เออ
เออเธอเธอ เออเออ
พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย เอาเลยพี่เฮ้ยเจ็ดเจ็ด ปิ้ว
เออ
เฮ้
เอ
เฮ้
อยังไงยังไงรอดูรอดู
เออ
เอาอีกถ้างั้นเอาอีกเอาอีก
ทำอะไรอยู่ เออย้อนย้อนทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ ขาวไหม
เออขาวไหมล่ะขาวไหมล่ะไอ้สัส
ขาวไหม
พี่วินโดนด่า ไอ้
เหี้ยกูโดนด่าไอ้สัส
อย่ามองผู้ชายก็ด่า พี่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเฮ้ย
เอาอีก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 
เฮ้ยชอบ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  เฮ้ยเอาเรื่อง
กูกำลังจะพิมพ์คุยอะไรมันวิ่งหนีไปยังวะ
พี่โอ้ไปคุยพี่คุยคุยเลยพี่คุยเดี๋ยวนะครับตอนนี้พี่ชายผมจะแบบไปขอโทษหรือหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยผู้ชายเมื่อกี้ก็ด่าพี่นะตอนนี้นะครับพี่วินแกกำลังตามง้อผู้หญิงคนคนนี้อยู่นะครับเขาบอกว่าขอโทษอะไรเงี้ย
ตามทำไม
ตาม <laughs> ตามทำไม
เอาวะ
พี่พี่เอาแฟนไปอีกไหมพี่เดี๋ยวผมคุมให้
กำลังคุยอยู่กำลังคุยอยู่เคลียร์เจรจาเจรจา
เออแกอยากซื้อ โอ้โห ไม่ให้
ไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มันไม่ให้พี่มันไม่ให้ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่วินก็มาแล้วนะครับพี่อะไรพี่
เออมึงคุย เอาไป
อะไร เอ้ยพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วโอ้โหสามวันแล้ว
สามอันแม่งเลยสัตว์ ดี
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
อ้าวด่าเลยด่าเลยด่าเลยอ้าว
อ่า ด่าเลยด่าเลยด่าเลย
ด่าเลยด่าเลย
ด่าเลย ด่าเลย มึงอย่าโยน
ด่าเลยด่าเลย
พี่พี่ พี่ต่อไปเอาผู้ชายพี่ผู้ชายต่อพี่พี่พี่เอ้ย
ได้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 
เอ้ยผู้ชายต่อเดี๋ยวผมไปรอที่ผู้ชายพี่เอ้ยผู้หญิงคนนี้เขาร้อนแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย
เออ
เอ้ ย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นไหมตัวเงินตัวทองนะครับกำลังจะ
ตึงตึงตึง
อ้อมนะครับกำลังจะอ้อมอยู่ครับตัวเงินตัวทองของเรานะครับเอออ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้วนะครับ
ตึง ตึงตึง กูมาแล้ว
ตอนนี้เออถ่ายรูปกันพี่พี่พี่เขาก็ถ่ายรูปกันพี่เฮ้ยพี่พี่พี่เร็วๆถ่ายแบบหน้าขาวมันเป็นยังไงกันนะ อยากจะรู้จริงๆเลยนะ
พี่กำลังพี่กำลังไปพี่กำลังไป
อ๋อพี่ลงไปเร็วๆเอาเลยพี่เอาเลยพี่ได้ปะตรงนั้น
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออเออ
หาจังหวะอยู่หา
เออ เออเออเขาบอก
เอาดิไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยู่แล้วปิงปิงปิง
เฮ้ย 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 เฮ้ยไอไก่ไอไก่
ไอ้มันยอดเลยพี่มันยอดเลยพี่ว่ะเฮ้ย มันต่อยพี่มันต่อยพี่เฮ้ยมันมันพิมพ์อ่ะไอ้ไก่ก็
เฮ้ยไอไก่ไก่
แล้วไม่ว่ามันทำไมนะพี่เออคือ
เฮ้ยขาวพอดีขาวพอดี
โคตรห้าวเลยเอาออกเลยเอาออกเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอาออก เอาเหี้ยออก
เฮ้ยออกเลยอ่ะ
ขาวพอดี
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ทำอะไรในโซนฟรีสไตล์ก็ลองมาบอกกันด้วยเลยเด้อเขาเขาไม่ดีโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ